สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางก้านปัดน้ำฝนกัน ก็คือเปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนยกก้าน เขาเรียกว่ายางแบบ refill รถBM 525i ปี 2006 นะครับ มันยางของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับยางที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่พอดีโชคดีหาซื้อได้ครับ ก็คือ รถตามท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นกันขายตามข้างทางเนี่ย หรือว่าที่พบเจอบ่อยๆเนี่ย มันจะเป็น มีเฉพาะตัวยางปัดด้านล่างนะครับ มันจะไม่มี ครีบยางด้านบนแบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึง โชคดีครับได้เจอกับจังหวะที่ได้เจอกับร้านที่เขา รับมาจากโรงงานผู้ผลิตให้กับ ก็คือเป็น OEM ให้กับแบรนด์รถยนต์ที่ ประกอบในไทยหลายๆแบรนด์นะครับ คุณภาพยางโอเคอยู่ที่ได้มาเป็นยางใหม่ มีคลิปด้านบนแล้วก็ตัวยางปัดด้านล่าง คุณภาพงานดีครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชมวิธีการเปลี่ยนนะครับ ผมก็ งัดแตกไปอันนึงแล้วกว่าจะรู้วิธีการถอดที่ถูกต้อง ต้องค่อยๆครับ ตัวนี้ถ้าเกิดงัดแตกหรือว่า ทำให้มันหลวมไปแล้วเนี่ย เวลาเราใช้งานไปเนี่ย ถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ย มันจะเหลือแต่ก้านเหล็ก ปัดอยู่เหลือแต่ก้านเหล็กก็คือเหล็กไปขูดกระจกเป็นรอยนี่ เสียหายหนักเลยครับ ต้องค่อยๆค่อยๆพยายามอย่าให้มันเสียหายตัวปลายคลิปล็อกนะครับ อย่าให้มันเสียหาย สิ่งที่ต้องใช้ก็มี คีมช่างครับ ลองดูกันครับ ขั้นต้นเดี๋ยวผมแกะคลิปตัวนี้ออกก่อน ตรงนี้เห็นไหมครับ ค่อยๆแกะได้เลยครับ ระวัง ใจหักอย่าให้กระเด็นหาย โอเคหลุดออกมาแล้วครับ ต่อไปคลิปล็อกปลายครับ เอาคีมนะ บีบที่ก้านเหล็กครับ ให้ชิดๆหน่อยชิดๆกับตัวคลิปหน่อย แต่อย่าไปบีบคลิปนะครับ ออกแรงบีบนิดนึง โอเค ค่อยๆดึงออก โอเค ได้แล้วครับ บีบได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือเป็นตัวหนีบยาง มันก็จะให้ตัวได้นิดนึง อีกด้านนึงทำเหมือนกันครับ ระวังอย่าไปให้ไปหนีบที่ตัวคลิปนะครับเพราะว่าผมกลัวมันจะ หัก น่าจะหาซื้อยากอยู่ แบบนี้ครับ หลุดแล้วครับเก้าอี้ผมก็หลุดไปแล้วด้วยเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บอะไรหลุด ตัวหนักไปนี้ถ้าล้อหลุดเลย สงสัยพรุ่งนี้ต้องทำคลิปซ่อมเก้าอี้ อ่ะ เรียบร้อยต่อครับ เสร็จแล้วง้างเหล็กแหนบออกเลยครับ ค่อยๆยางก็จะหลุดแล้ว ทีนี้ตรงกลางมันก็จะหนีบอยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เอาครีมนี่แหละครับ บีบให้คลิป มันหนีบเข้าไปหากันแล้วก็ ดึงออก ต้องระวังนิดนึง หลุดแล้วครับ ของเก่า สภาพ ถ้าดูโดยรวมแล้วสภาพมันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่า ตอนปัดมันมีเสียง แล้วก็ปัดมันก็เกลี้ยงก็เลยอ่ะโอเคถือโอกาสเปลี่ยนเลยแล้วกัน ตอนแรกผมจะไปหาซื้อแบบข้างทางเพราะไม่รู้เหมือนกันครับว่า ของรุ่นนี้มันต้องเป็นแบบมีคลิปข้างบน ไปตามข้างทางมันไม่มี แบบมันไม่มีแบบมีคลิปข้างบนแบบนี้ ขอดูหน่อยสิ สังเกตนะครับ เวลาเราใส่กลับเข้าไปเนี่ย ด้านนี้ จะสวมไว้ที่ก้านถูกไหมครับเราจะบีบเพื่อสวมที่ก้าน เพราะฉะนั้น ด้านนี้ คือด้านที่ หันเข้าหากระจกรถ ตัวคลีบเนี่ย ตัวคลีบนี้นะครับ มันก็จะต้อง ทิศทางที่ลู่เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะต้องลู่เข้าหาตัวกระจกรถ นะครับผม ดูของเก่า อันนี้ยังไม่ได้ถอดใช่ไหมครับ ตัวนี้คือเสียบเข้าไปที่ตัวก้าน เพราะฉะนั้นตัวคลีบของมัน ก็จะต้อง ตีต่างว่าผมเป็นรถแล้วกัน ตัวนี้ก็โดยเสียบเข้าก้านเพราะฉะนั้นคลีบมันต้องลู่ลม เข้าหาตัวผมถูกต้องไหมครับตามของเดิม โอเค ก็ใส่กลับเข้าไปครับ ของใหม่ รอยบากตรงกลางนี้ก็คือ ให้ใส่อยู่ ตรงช่วงนี้ให้ใส่อยู่ระหว่างคลิปล็อกตรงกลางนะครับก็คือตัวนี้ โอเค ก้านอีกอันนึงเอามาประกบครับ ใส่ร่องบนสุดนะครับผมใส่ร่องบนสุด ถ้าถอดออกมาน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าโอเคถอดออกมา ตรงกลางจะมีรอยเดิมอยู่ครับสังเกต โอเค ประกบเข้าไปครับเสร็จแล้วก็เอาตัวกลาง มันจะมีร่องของมันอยู่ครับ สังเกตดูให้มันเข้าร่อง โอเค ทีนี้ เอาครีมบีบนิดนึงครับ ค่อยๆนะครับระวัง เรียบร้อยเข้าไปแล้วครับ ทีนี้ก็ไล่เลยครับ ไล่ไปจนสุดปลายครับ ฝั่งนี้ ในส่วนที่ยางที่ยาวเกินเราก็กรรไกรตัดเลยครับ ตัดทิ้งได้ครับ ให้เสมอกับก้านที่เป็นก้านเหล็ก โอเค เรียบร้อยครับ แล้ว ครับ ใส่คลิปครับ คลิปหนีบ คลิปตัวนี้ออก กดเข้าไปครับ ลองดึงดูครับ ถ้าดึงแล้วแน่นเนี่ยก็คือโอเค เวลาปัดไปมันจะได้ไม่หลุดนะครับผม แล้วก็คลิปตัวนี้ใส่ที่เดิมครับ โอเค ครับผม สิ เห็นกันไหม มันไปทิศทางเดียวกันไหม โอเคเรียบร้อยครับ ก็น่าจะถูกกว่าไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับผมในความคิดผม ลองดูครับผม ขอบคุณครับ